ครับเชิญท่าน นันทนานันทวโรภาสอภิปรายครับเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนันทนานันทวโรภาสสมาชิกวุฒิสภา ดิฉันขอสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.และคำสั่งหัวหน้าคณะคสช.ที่หมดความจำเป็นและไม่เหมาะสมกับการปัจจุบันจำนวน ห้าสิบห้า ฉบับตามความที่ปรากฏในร่างพระราชบัญญัติพร้อมบัญชีแนบท้ายที่หนึ่งและสอง ขอขอบคุณทุกฝ่ายอย่างจริงใจทั้งในซีกรัฐบาลและฝ่ายค้าน ที่ได้ทำงานในเรื่องนี้กันมาอย่างหนักใช้เวลาหลายเดือนทำกันด้วยความละเอียดรอบคอบสอบถามความเห็นจากหน่วยราชการต่างๆกันมากมาย หากจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ดิฉันอยากจะขอเปลี่ยนชื่อร่างพรบนี้ให้เป็นร่างพรบยกเลิกประกาศและคำสั่งคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.ที่ออกโดยไม่ชอบด้วยหลักนิติธรรม เพราะอะไรล่ะคะถ้าจะว่ากันให้ชัดๆการรัฐประหารก็คือการนำเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มาจากเงินภาษีของประชาชนมายึดอำนาจจากตัวแทนของประชาชนประชาชนซื้ออาวุธให้ทหารเพื่อภารกิจในการปกป้องประเทศไทยจากการรุกรานของอริราชศัตรูไม่ได้ให้มาทำการปล้นอำนาจจากประชาชนไปเป็นของตัวเองแล้วก็ตั้งตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์การกระทำเช่นนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายต่อชาวโลกเป็นอย่างยิ่ง แต่การกระทำที่ส่งผลกระทบต่อประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงยิ่งกว่านั้นก็คือการออกคำสั่งโน่นนี่นั่นมากมายแล้วบรรดานิติบริกรทั้งหลายก็มาสถาปนาคำสั่งเหล่านั้นให้มีสถานะเป็นกฎหมายและยังให้มีผลบังคับใช้ต่อไปแม้กระทั่งคนเหล่านี้หมดอำนาจหรือล้มหายตายจากไปแล้วก็จะยังมีผลอยู่ต่อไปจนกว่ารัฐสภาจะออกกฎหมายเพื่อยกเลิกประกาศและคำสั่งนั้นๆดังที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ในวันนี้ นี่คือมรดกอสูรที่คนไทยไม่ต้องการ ท่านประธานที่เคารพคะ ท่านทราบหรือไม่ว่าการยึดอำนาจของคสช.รอบนี้มีการออกประกาศคำสั่งต่างๆรวมกันถึงห้าร้อยเก้าสิบห้าฉบับและกฎหมายที่ออกโดยสภานิติบัญญัติแห่งชาติอีก สี่ร้อยเจ็ดสิบ ฉบับ รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกสิบห้า ฉบับถือว่าออกกฎหมายมากกว่ารัฐสภาพลเรือนหลายเท่า ผ่านมา สิบสอง ปี รัฐสภาแห่งนี้ต้องมาออกกฎหมายเพื่อจะยกเลิกสิ่งที่ได้ทำมา ห้าสิบห้า ฉบับ แต่ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่ออกมาเลยนะคะ บอกตรงๆว่าสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่นี้เป็นกระบวนการที่ผกผันกันโดยสิ้นเชิง กล่าวคือเวลาที่จะยกร่างทำกันไม่กี่คน แต่ละฉบับใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงมีผลมากมายใหญ่หลวง แต่พอจะยกเลิกกระบวนการมันช่างยากเย็นเต็มไปด้วยขั้นตอนต่างๆใช้เวลามากมายต้องไปถามทีละหน่วยงานว่ายังมีความจำเป็นต้องใช้ประกาศหรือคำสั่งฉบับนั้นๆอยู่หรือไม่อย่างไร วิธีการปฏิบัติเช่นนี้นอกจากประเทศไทยแล้วก็ยังมีอีกประมาณสักสิบประเทศในโลกนี้ที่ทำกันและแน่นอน บรรดาสิบประเทศนี้ไม่มีประเทศที่พัฒนาแล้วหรือประเทศที่มีรายได้ปานกลาง ที่คิดวิธีการแบบนี้ประเทศไทยจึงเป็นหนึ่งเดียวของประเทศรายได้ปานกลางที่เรายังวนเวียนอยู่ในวัฏจักรหรือวงจรอุบาทนี้เท่านั้น และถ้าเรายังวนเวียนกับการรัฐประหารอย่างนี้ต่อไปประเทศไทยคงได้กลับไปอยู่ในกลุ่มประเทศรายได้น้อยในอีกไม่นานเพราะดูจากเศรษฐกิจของประเทศไทยในเวลานี้ใกล้เคียงแล้วค่ะ ตอนนี้เหลือเพียงประเทศพม่าลาวและกัมพูชาที่อยู่หลังเรา เวียดนามอินโดฟิลิปปินส์ แซงหน้าเราไปแล้ว ท่านประธานที่เคารพค่ะ ทำไมดิฉันจึงถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นคติทางกฎหมายที่เลวร้ายมาก ประการที่หนึ่งในหลักการถ้าเราเรียกการปกครองของไทยว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กฎหมายต้องมาจากเจตจำนงของประชาชนจะมาจากใครที่อื่นไม่ได้ไม่ได้แม้กระทั่งการที่ฝ่ายตุลาการซึ่งมีอำนาจในการแค่ตีความกฎหมายจะมาตีความในลักษณะที่สร้างกฎหมายขึ้นใหม่ไม่ได้ สภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของประชาชนที่แท้จริงจะต้องเป็นคนออกหรือเห็นชอบกฎหมาย ดังนั้น ไม่ต้องมาพูดถึงคนที่ใช้อาวุธมาปล้นอำนาจคนเหล่านี้ไม่มีความชอบธรรมใดๆที่จะมาออกกฎหมาย ขอย้ำว่า ความชอบธรรมเป็นคำที่สำคัญมากๆกฎหมายที่ไม่มีความชอบธรรมจะไม่ได้รับความเคารพและการยอมรับไม่มีวันที่จะยั่งยืนและที่สำคัญจะไม่มีความสงบในสังคม หลักการที่สำคัญยิ่งที่เป็นแกนหลักของความเป็นประชาธิปไตยก็คือประชาชนเท่านั้น ที่มีสิทธิ์ หรือความชอบธรรมที่จะออกกฎหมายมาบังคับใช้กับประชาชนเอง กฎหมายที่มาจากแหล่งอื่นหรือบุคคลอื่นล้วนเป็นกฎหมายเถื่อนที่ไม่อาจบังคับใช้ได้ ประการที่สอง การยอมรับคำสั่งของคณะรัฐประหารให้มีฐานะเป็นกฎหมายบังคับใช้อย่างถาวรจะเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับระบอบเผด็จการและอาจจะไปหนุนเสริมแรงจูงใจให้กับบรรดานายทหารรุ่นต่อๆไปให้มีเจตนคติเชิงบวกต่อการยึดอำนาจได้ ยิ่งเรายอมรับหลักการนี้มากเท่าไหร่ ประชาธิปไตยก็จะยิ่งถูกเซาะกร่อนลงมากเพียงนั้น ประการที่สามการปล่อยให้ผู้นำเพียงคนเดียวออกคำสั่งใดๆโดยไม่ผ่านการการกลั่นกรองของคณะบุคคลย่อมมีความเสี่ยงที่จะผิดพลาดบกพร่องก่อให้เกิดความเสียหายต่อประชาชนส่วนรวมได้เป็นอย่างมากและที่สำคัญผลของกฎหมายนั้นอาจไม่ได้ตอบสนองต่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่หากแต่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคนที่ออกกฎหมายเท่านั้น จากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมานี้เพื่อยืนยันว่าหลักการที่สำคัญที่สุดในระบอบประชาธิปไตยก็คือการที่ตัวแทนของประชาชนเท่านั้นที่จะมีความชอบธรรมในการออกกฎหมายผิดจากนี้หาใช่กฎหมายที่ชอบธรรมไม่ ดังนั้นดิฉันจึงหวังว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่รัฐสภาจะมาร่วมกันพิจารณายกเลิกกฎหมายที่คณะรัฐประหารได้ตราไว้เพราะต่อนนี้ไป การรัฐประหารจะเป็นเพียงตำนานที่เล่าต่อกันมาว่าการรัฐประหารครั้งสุดท้ายของประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และมันไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยขอบคุณค่ะ